สวัสดีนี่อ้วเองอาแปะโรเจอร์ วันนี้เราจะมา react วิดีโอที่ส่งมาจากแฟนๆกัน มันคือวิดีโอ บี บี ซี Good Food วิธีทำข้าวผัดไข่ อะไรคือ บี บี ซี ไหนดูซิ มันเกี่ยวกับอะไรที่มันดูดำๆใหญ่ๆ หรือเปล่านะ อ๋อ มันคือ British Broadcasting Corporation โอเค โอเค บี บี ซี อันนี้โอเคอาแปะโรเจอร์ไม่สนใจไอ้พวก บี บี ซี อีกแบบหนึ่งหรอก มาดูวิดีโอกันเลยดีกว่า
ข้าวผัดไข่ ไม่ต้องกลัวนะคะ วิธีทำมันง่ายมาก ราคาถูก แล้วก็รสชาติก็อร่อยติดปาก ไข่ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
ใครมันกลัวข้าวผัดไข่วะ มันเป็นเมนูธรรมดามากๆ ใครๆก็กินข้าวผัดไข่กัน จะกลัวไปเพื่อ หรือจะกลัวข้าวผัดไข่ทำไม ความกล้าไปไหนอาแปะโรเจอร์กลัวผีนะ แต่ลือกลัวข้าวผัดไข่ ป๊อตวะ
วิธีทำมันง่ายมาก ราคาถูก แล้วก็รสชาติก็อร่อยติดปาก เหมือนที่เราซื้อกลับมากินที่บ้านไม่ต้องเสียตังค์ตั้งแปดปอนด์เลย
ใครมันจ่ายตั้งแปดปอนด์เพื่อซื้อข้าวผัดไข่กลับไปกินที่บ้านเนี่ยให้ตาย พวกเลยคิดว่าเงินอยู่ในอากาศหรือไงถึงได้ซื้อข้าวผัดไข่ในราคาแปดปอนด์เนี่ยให้ยา
หลายๆคนบอกว่าพวกเขากลัวที่จะหุงข้าว แต่คุณสามารถทำมันได้ด้วยกฎง่ายๆเพียงแค่ทุกๆข้าวหนึ่งถ้วยจะเท่ากับใส่น้ำสองถ้วย ง่ายๆแค่นี้เอง
อะหรือจะตวงน้ำเปล่าด้วยถ้วยทำไมเนี่ยก็แค่ใช้นิ้วซี่นิ้วว่าพอใส่น้ำใส่ข้าวลงไปแล้วก็นิ้วจุ่มลงเติมน้ำจนถึงนิ้วข้อแรกนี่แหละวิธีตวงใช้ข้อนิ้วไม่ได้ใช้ถ้วยชาไฮยาเริ่มต้นมาก็ผิดหมดแล้วอ้วไม่แปลกใจเลยถ้าวิดีโอนี้จะออกมาหมาไม่เด็ก
เราจะหุงสำหรับสองคน แล้วตอนนี้ข้าวก็
เดี๋ยวนะนี่ลืมไม่ซาวข้าวก่อนงั้นเหรอ ทำไมลืมไม่ซาวข้าวสารก่อนนี่กะจะหุงไปเลยนี่ข้าวมันจะไม่ขี้เหนียวแบบลือหรอนี่ลือไปเรียนหุงข้าวที่ไหนมาจากสถาบันสอนทำอาหารฉบับคนเขาหรือยังไงกันน่ะ
ตอนนี้ข้าวก็พร้อมแล้ว จากนั้นก็ถึงเวลาตอกไข่แล้วนะคะ
อ๋อ <laughs> ตอกไข่อัวเข้าใจนะว่าเล่นมุกตลกจริงตลกมากๆตลกมากๆเลยหน้าชาหมดแล้วเนี่ย
จากนั้นเราก็ตั้งกระทะใช้ไฟแรงปานกลาง จากนั้นจะใส่น้ำมันไปนิดหน่อย แล้วก็รอน้ำมันร้อน ตอกหนึ่ง
โอเค ใช้ไข่ทำข้าวผัดไข่ดีมาก
ฉันตอกไข่มือเดียวได้ด้วยนะ <laughs>
โอ้โอเคนั่นนั่นน่าทึ่งจริงๆน่าทึ่งจริงๆยกนิ้วให้เลย
ต้มไปพักหนึ่ง พอข้าวเริ่มเดือดขึ้นแล้ว ก็ใช้เวลาหุงอีกสักสิบนาที
รู้ไหมว่าแปะไม่ชอบอะไรอาแปะโรเจอร์ไม่เคยชอบเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเลยเคยเห็นใช่ไหมไอเตาไฟที่มันมีไฟนั่นน่ะอาแปะโรเจอร์ต้องการไฟจริงๆใครใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้ากัน มันทั้งอ่อนทั้งไม่เร้าใจเวลาลือไปตั้งแคมป์แล้วต้องก่อกองไฟใครมันก่อกองไฟด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหรอโอ้มาเลยมาเลยกากีนั่งกากีนั่งมานั่งล้อมเตาแม่เหล็กไฟฟ้ากันเรามาจีหอยกันดีกว่า
สิบนาทีแล้วราดไข่ลงไป
ราดเหรอเธอเธอพูดว่าไงนะ เธอพูดว่าไงนะ
แล้วราดไข่ลงไป
ราดไข่ลงไปอย่าได้มาราดอะไรใกล้ข้าวผัดไข่ห้ามราดอะไรในครัวทั้งนั้นแหละโอเคไหมอ้วนทำแบบนั้นแหละเลยโดนไล่ออกมาจากร้านอาหารจีน
แล้วก็พักใส่จานไว้
โอเค
ข้าวสวยเรียบร้อย ออกมาสวยน่าทาน
ข้าวไม่ได้สวยเลยหรือต่อแหลคนดูไหวชิบหาย แฉะแม่
เทน้ำออก
เท หรือทำอะไร หรือทำอะไรเทน้ำออกโอ้พระเจ้ามึงจะฆ่ากันให้ตายแล้วไงอีหมวยให้อย่าเทน้ำออกเนี่ยนะ หรือ
ตัวข้าว
หรือเทน้ำออกจากข้าวด้วยกระชอนให้ มันมีที่ไหนก็เทน้ำออกด้วยกระชอนกันวะนี่มันไม่ใช่พาสต้าซะหน่อยอะว่าไม่เคยเห็นใครที่จะเทน้ำออกก็ถ้าหุงข้าวแฉะเกินก็ชิหายแล้วอย่าใช้กระชอนตอนหุงข้าวสิให้ยาไปหาซื้อหม้อหุงข้าวซะอย่าได้ใช้หม้อแกงแบบอีหมวยนี่เด็ดขาดเลยอย่าลืมเอากระชอนไปทิ้งด้วยถ้าข้าวหรือแฉะหรือก็แค่หุงไหมไม่มีทางแก้ข้าวแฉะได้หรอก
มันค่อนข้างจะข้นแป้งไปนิดงั้นก็ล้างด้วยน้ำ
เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรเนี่ย แปะโรเจอร์ปรีแตกแล้วถึงกับต้องเอาขาลูจากเก้าอี้เลยทำไมลือถึงต้องเปิดน้ำใส่ลงไปในข้าว <coughs> ลือทำข้าวแฉะแล้วยังใช้กระชอนเทน้ำออกแล้วนี่ก็ยังเอาข้าวมาล้างน้ำต่ออีกทีนึงถามจริงเหอะใครมันหุงข้าวอย่างเงี้ย เอาอีหมวยนี่ออกช่อง บี บี ซี Food ได้ไงอ่ะไม่เห็นติดต่อแปะโรเจอร์มาเลยเดี๋ยวแปะโรเจอร์จะสอนวิธีหุงข้าวแบบเทพๆเองแต่อีหมวยนี่เทข้าวใส่กระชอนแล้วเอามาล้างน้ำอีกโอ้ยแบบนี้มันโอ้ย แปะโรเจอร์โคตรเสียใจเลยอ่ะ
ต่อไปก็เราจะใส่กระเทียมและขิงลงไปในกระทะ
กระเทียมขิงโอเคคลาสสิกคลาสสิกแบบเอเชียปรุงแบบเอเชียโอเคอันนี้โอเค
จากนั้นเราก็จะใส่วัตถุดิบอื่นลงไปเช่นข้าว
โอ้ข้าวไม่สวยแสนรันทดที่ผ่านกระชอนมาแบบเละๆ
แล้วก็ไข่ ต้นหอม แล้วก็
โอเคโอเค
ถั่วลันเตา แล้วเราก็จะผัดให้ทั้งหมดเข้าด้วยกัน
อืม
ประมาณ สี่ห้า นาที
หน้าตาโอเคแต่ healthy ไปนิดผงนัวเจ้าอยู่ใส่ถ้าไม่ใส่ผงชูรสแล้วข้าวผัดมันจะอร่อยได้ยังไงอย่างกับข้าวผัดเพื่อคนขาวแน่ผงชูรสคือราชาของเครื่องปรุงถ้าชีวิตมันเศร้าเติมผงชูรสถ้าชีวิต happy ดีก็ใส่ผงชูรสใส่มันกับทุกอย่างแล้วเดี๋ยวดีขึ้นเองลูกลือเพิ่งเกิดใช่ไหมกรอกผงชูรสเข้าปากเด็กเลยลูกลือจะดีและฉลาดแน่
เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ได้เวลาใส่จาน สีสวยน่าทานมากเลย
ไม่นะไม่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  นี่หรือใช้ช้อนเหล็กนั่นขูดก้นกระทะอยู่นั่นน่ะไฮยานี่มันกระทะเคลือบนี่อีหมวยมันใช้ช้อนเหล็กไม่ได้ไฮยานี่ป๋ามาลือไม่เคยสอนหรือไงนี่ถ้าตอนเด็กอ้วใช้ไอ้ช้อนแบบนี้ขูดก้นกระทะที่บ้านอ้วนะมีหวังกำพร้าไงทำไมลือกำพร้าอ้วใช้ช้อนขูดกระทะแม่อ้วเลยทิ้งอ้วมันเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจชาวเอเชียมากอย่างแรกก็คือข้าวสารที่บ้านหมดอย่างที่สองคือการขูดกระทะด้วยช้อนโลหะเริ่มแรกก็โดนเมียทิ้งแล้วมาเห็นลือใช้ช้อนขูดกระทะอีกไฮยา อ้วกอยากอีเซไกอ่ะ
อร่อยมากๆเลย ฉันภูมิใจฝีมือตัวเองจริงๆเลยค่ะ
ทำไมลือต้องภูมิใจในตัวเองลือเออ ลือทำเละมันทุกอย่างลือเอาช้อนขูดกระทะลือเทน้ำออกจากข้าวแล้วก็ล้างข้าวแล้วก็เทน้ำออกในกระชอนนั่นอีกลือไม่ใช้ผงนัวเฮ้อทำไมลือต้องภูมิใจตัวเองด้วยไอ้ข้าวผัดไข่เนี่ยอาแปะโรเจอร์เนี่ยรู้วิธีทำตั้งแต่อายุยังสามขวบอะส่วนอาหมวยคนนี้ไม่รู้สิสามสิบสี่มั้งทำข้าวผัดไข่บนเตาแม่เหล็กไฟฟ้า โอ้ฉันภูมิใจจังเลยค่ะ บี บี ซี Good Food และไม่กู๊ดสมชื่อเลยทำให้คนดูคลิปนั้นแล้วดันเอาไปทำตามข้าวผัดไข่นั่นคงเละน่าดูเลยละไม่ดีเลยสำหรับวัฒนธรรมจีน บี บี ซี Good Food ถ้าคราวหน้าอยากทำข้าวผัดไข่ติดต่อแปะโรเจอร์มาเลยนะเดี๋ยวแปะโรเจอร์จะสอนวิธีที่ถูกต้องให้เองแบบชาวเอเชียติดตามอ้วได้ใน ไอ จี นี่ ไอ จี อ้วเองอาตีในเจลร้านชายทำให้อ้วอีเป็นคนดูแล ไอ จี ของอ้วฉะนั้นติดตามได้เลยบ๊ายบาย